สวัสดีเจ้า วันนี้ลำแต๊ช่องกูรูล้านนาจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำสมุนไพรจากดอกอัญชันนะฮะ สมุนไพรพื้นบ้านของเฮาเจ้า วันนี้อ้อไปเก็บดอกสมุนไพร ดอกอัญชันนี่นะเจ้า ซึ่งปลูกไว้ข้างรั้วบ้านนะเจ้ามาบักกี้ดอกนะเจ้า เพราะวันในน้ำหนึ่งลิตรนี่เราควรจะใช้ดอกอัญชันแค่ สองสาม ดอกต่อวันนะ เพราะว่าสมุนไพรทุกอย่างนะเจ้า กินนักล้ำไป ก็มีโทษนะเจ้า เพราะฉะนั้นต้องพอดีกับร่างกาย หลังจากที่อ้อต้มน้ำเดือดแล้วนะฮะ ก็ปิดไว้สักระยะหนึ่งรอให้น้ำอยู่ในระดับอุณหภูมิสัก ห้าสิบหกสิบ เจ้า เพราะว่าจะได้เอาดอกอัญชันใส่เข้าไป ดอกอัญชันใส่เข้าไปจะทำให้ คุณสมบัติในนี่แบบบาเสียนะเจ้า เพราะว่าถ้าฮ้อนล้ำไปมันก็จะทำให้คุณสมบัติของดอกอัญชันเนี่ยบ่ได้ดังต้องการนะเจ้า สักสองสามดอกพอละเจ้า น้ำได้เดือดลดลงแล้วนะเจ้า เอาดอกอัญชันใส่เข้าไปเจ้า สักสามดอกเจ้า วันนี้จะใช้วิธีการว่า น้ำสมุนไพรอัญชันนะเจ้า ผสมมะนาว ผสมน้ำผึ้ง เพื่อให้มีรสชาติ หวาน แต่บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนที่เป็นโรคเบาหวานนะเจ้า เพราะว่าคุณสมบัติของอัญชันนี้มีคุณสมบัติเรื่องตานะฮะ และ ตาโรคตาต่างๆบอกว่าตาแฉะ ตาฝ้าตาฟางต้อกระจกอย่างนี้ช่วยได้เยอะเลยนะเจ้า และมีคุณสมบัติต่อต้าน อนุมูลอิสระด้วยนะเจ้า มะนาวตัวเจ้า มะนาวก็มีคุณสมบัติมากมาย อายุวัฒนะของเราเลยนะเจ้า ถ้าบอกนี่ยาว ทุกคนคงรู้คุณสมบัติแล้วนะเจ้า น้ำผึ้งนะเจ้า วันนี้เรามีน้ำผึ้ง ซึ่งน้ำผึ้งนี้เป็นน้ำผึ้งไม่ใช่น้ำผึ้งเทียมนะเจ้า น้ำผึ้ง จากป่าแต๊ๆเลยเจ้า เอามาผสมกับน้ำดอกอัญชันนะเจ้า ตอนนี้ดอกอัญชันกำลังออกสีแล้วนะเจ้า เริ่มออกฟ้าฟ้าแล้วฮะ เพราะว่าบดดีคือน้ำข้นล้ำไปเป็นสีม่วงข้นนะเจ้า ตอนนี้น้ำออกสีแล้วนะเจ้า หากบางคนอาจจะต้องการบริโภคแต่อัญชันอย่างเดียว ก็สามารถดื่มน้ำอัญชัน สามารถดื่มกับ น้ำอุ่นธรรมดา เป็นน้ำธรรมดาน้ำอุ่นเนี่ยอุ่นๆเนี่ยเจ้า หรือว่าจะผสมน้ำแข็งก็ได้เจ้า เป็นน้ำอัญชันใส่น้ำแข็งนะเจ้า แต่วันนี้จะเอามะนาวผสมเข้าไปตัวเจ้า มะนาวสักลูกนึงเจ้าก็บีบเข้าไปในนี่ผสมตัวนะเจ้า และจะให้มีรสหวาน ข้าเจ้าก็จะผสม น้ำผึ้งเจ้า ซึ่งมีประโยชน์กว่าที่จะใช้น้ำตาลนะเจ้า ข้าเจ้าก็จะใช้สำหรับคนที่ชอบรสหวานนะเจ้า ข้าเจ้าก็จะบีบไปประมาณ สองกลีบคือหนึ่งลูกในเจ้า แล้วข้าเจ้าก็คนเจ้า ตอนนี้ออกสีม่วงแล้วนะเจ้า น้ำอัญชันสีม่วงแล้วเจ้า แล้วเจ้าก็ จะผสม น้ำผึ้งนี่นะเจ้า เปิ้นก็บอกว่าใส่ประมาณ จ้อน สองจ้อนนะเจ้า นักกว่านั้นก็บดีเจ้า นี่นะเจ้าน้ำผึ้ง ข้าเจ้าก็ผสมแค่ นี่นะเจ้า น้ำผึ้งเจ้า ข้าเจ้าก็ผสมไปสัก จ้อนสองจ้อนนะเจ้า อันนี้น้ำหนึ่งลิตร ข้าเจ้าก็เอาสองจ้อนเจ้า เพื่อให้มีรสหวานพอประมาณนะเจ้า กินได้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวผสมน้ำแข็งนะเจ้า เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนเจ้า ในแก้วศิลาดลนะเจ้า กินได้แล้วนะเจ้า ถ้าชอบรายการนี้นะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้า